มาติดตามข่าวที่น่าสนใจในช่วงที่ 2 กันต่อค่ะ
ค่ะมาติดตามการมอบนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะที่มอบนโยบายแก่ผู้บริหารและข้าราชการของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรให้เร่งเดินหน้านโยบาย Smart Farmer เพื่อเพิ่มรายได้สู่เกษตรกรพร้อมสั่งรวบรวมข้อมูลจัดทำพื้นที่โซนนิ่งพืชติดตามนโยบายรัฐบาลค่ะ นายยุคลลิ้มแหลงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานประชุมมอบนโยบายและวิดีโอคอนเฟอเรนซ์แก่ผู้บริหารและข้าราชการของสำนักงานเศรษฐกิจเกษตรทั่วประเทศณห้องประชุมชั้น 3 อาคารศูนย์ปฏิบัติการเศรษฐกิจการเกษตรโดยนายยุคลกล่าวว่าต้องการให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือสสก.เป็นหน่วยงานที่เป็นมันสมองของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนื่องจากเป็นหน่วยงานที่รวบรวมข้อมูลด้านเกษตรไว้เป็นจำนวนมากอาทิข้อมูลสินค้าการเกษตรที่จะมีผลผลิตออกสู่ตลาดในช่วงเวลาใดโดยให้นำข้อมูลดังกล่าวนำมาใช้เตรียมพร้อมรับมือรวมทั้งปรับการทำงานไม่ให้รอให้เกิดปัญหาแล้วจึงแก้ไขในขณะเดียวกันต้องส่งเสริมด้านการตลาดให้นำผลการผลิตและช่วยกันผลักดันนโยบาย Smart Farmer ซึ่งทางสสก.จะทำหน้าที่ในส่วนของฐานข้อมูลให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อนำข้อมูลต่างๆกระจายไปสู่พื้นที่ต่างจังหวัดและลิงก์ข้อมูลร่วมกับกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศในการทำงานสำหรับการดำเนินนโยบาย Smart Farmer นั้นถือว่าไม่ใช่เป็นนโยบายใหม่แต่เป็นนโยบายเก่าที่ต้องการทำให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นเพื่อให้รายได้เกษตรกรปรับขึ้นมาเทียบเท่ากับแรงงานขั้นต่ำหรือเทียบเท่ากับระดับรายได้ของนักศึกษาปริญญาตรีซึ่งการดำเนินการในขั้นแรกจะต้องนำข้อมูลรายชื่อของเกษตรกรที่ทางสสก.ได้รวบรวมไว้นำมาแบ่งสัดส่วนและประเภทของเกษตรกรและจึงวางแผนการเข้าหาเกษตรกรในแต่ละกลุ่มที่มีความแตกต่างกันในหลากหลายด้านทั้งเรื่องกลุ่มอาชีพและพื้นที่การปลูกพืชหลังจากนั้นจึงจะนำแผนงานที่ได้ไปประสานกับสำนักงานเกษตรจังหวัดเพื่อทำงานร่วมกันก่อนที่จะมอบเป็นแผนงานให้ผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัดนำไปพัฒนาการเกษตรในเขตจังหวัดของตนเองโดยมีทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คอยดูแลและให้คำเตือนในการปฏิบัติงาน นายยุคลกล่าวด้วยว่าเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการดำเนินงานนโยบายเรื่องการโซนนิ่งเกษตรของทางรัฐบาลที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้ความเป็นห่วงที่ทุกหน่วยงานจะต้องเร่งส่งเสริมพื้นที่ให้มีศักยภาพในการปลูกพืชและวางแผนการแก้ปัญหาเรื่องดินน้ำและมุ่งพัฒนาคนให้มีความสามารถในการแข่งขันก่อนการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558
การแก้ไขปัญหาตอนนี้ถ้าสมมติว่าเกษตรกรคิดเป็นนะครับวางแผนเป็น แล้วก็มีความรู้ในเรื่องการเกษตรจริงนะครับสามารถที่จะมองเรื่องเชื่อมโยงระหว่างการตลาดกับการผลิตได้ ผมก็ว่าเราก็จะเบาไปนะ ในส่วนของเราเองก็น่าจะเบาลง ในการที่ต้องไปแก้ไขปัญหาต่างๆทุกปีวิ่งไปหาเงินกจกไปหาอะไรเงินต่างๆเข้ามาวุ่นวายทุกปีนะ มาแก้ตรงนี้แล้วก็ถ้า ทางเจ้าที่เกษตรพัฒนาตัวเองสามารถจะรับรู้เรื่องว่า สินค้าเกษตรในแต่ละพื้นที่มันออกมาเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ขายให้กับใครนะครับเข้าไปหาเขาก่อนไปดูในเรื่องของการที่จะเตรียมการตั้งแต่ที่ทางสสกทำแผนไว้จะต้องผลักดันให้เกิดขึ้นเพื่อจะเพิ่มผลผลิต เราก็ต้องวางแผนว่าในส่วนของการแก้ไขปัญหาเรื่อง โครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของดินเรื่องของน้ำจะทำยังไง อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็จะเห็นภาพตอนนี้ชัดเจนซึ่งวันนั้นก็ต้องเรียนว่า พอกระทรวงเกษตรเอาข้อมูลต่างๆไปให้ ในคณะทำงานทีมงานของท่านนายกได้ดูเนี่ย ภาพของกระทรวงเกษตรก็มีความสำคัญขึ้นมาชัดเจน นะครับว่าต่อไปนี้นั้นเนี่ยการทำงานนั้นคงจะต้องใช้ ฐานข้อมูลจากกระทรวงเกษตรนะครับก็ต้องเรียนว่า อยากจะขอความกรุณาทางสสกนิดนึงว่า เรื่องของ Smart Officer Smart Farmer เนี่ยอยากจะให้ช่วยกันผลักดันนิดนึง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังแสดงความเป็นห่วงเรื่องราคาสินค้าเกษตรในปี 2556 ทั้งปาล์มน้ำมัน ยางพาราและข้าว โดยขอให้สสก.ใช้ข้อมูลที่มีอยู่ วางแผนการใช้งบประมาณ เพื่อเดินหน้านโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อไปในอนาคต
ส่วนทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้เป็นประธานการประชุมสปก.อนุมัติกำหนดเขตปฏิรูปเพื่อที่จะจัดซื้อที่ดินภาคอีสานรวม 1,000 ไร่นะคะเพื่อที่จะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากไร้แล้วก็ไร้ที่ทำกินพร้อมกับส่งเสริมความรู้สร้างอาชีพควบคู่กับการสร้างเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็นอนาคตของภาคเกษตรกรรมค่ะ นายสิริวัฒน์ขจรประสาทรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมครั้งที่ 3/2555 ที่ห้องประชุมชัยยงชูชาติถนนราชดำเนินนอกโดยกล่าวว่าสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.
มีภารกิจหลักในการจัดและพัฒนาที่ดินให้แก่เกษตรกรผู้ยากจนที่ไม่มีที่ทำกินเป็นของตัวเองโดยสปก.จัดที่ดินให้ถือครองเข้าทำประโยชน์ในที่ทำกินอย่างถูกต้องตามกฎหมายพร้อมการพัฒนาอาชีพพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นให้เกษตรกรในเขตพื้นที่ปฏิรูปที่ดินได้ใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งนี้เชื่อมั่นว่าเกษตรกรที่ได้รับการจัดสรรที่ดินจะมีความรักและหวงแหนที่ดินเพื่อใช้สืบทอดไปยังลูกหลานในอนาคตพร้อมกันนี้นะคะก็ได้มีการเตรียมที่จะผลักดันโครงการ Smart Farmer หรือว่าเกษตรกรอัจฉริยะในประเทศไทยซึ่งมีความรู้ความสามารถที่จะนำเทคโนโลยีการเกษตรมาใช้อย่างชาญฉลาดเต็มความสามารถตามความถนัดสนับสนุนแรงงานไทยที่มีประสบการณ์การทำเกษตรในต่างแดนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาความรู้จากทักษะประสบการณ์ที่เก็บเกี่ยวมาประยุกต์ใช้เมื่อกลับถึงถิ่นกำเนิด ภูมิลำเนาของตัวเองด้วยนะคะสำหรับผลการประชุมที่ประชุมในการพิจารณาอนุมัติกำหนดเขตปฏิรูปที่ดินให้แก่เกษตรกรผู้ยากจนที่ไม่มีที่ทำกินเป็นของตัวเองในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่โครงการแก้ไขปัญหาที่ทำกินให้แก่เกษตรกรสภาประชาชน4ภาคโดยอนุมัติกำหนดเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดหนองคายและจังหวัดนครพนมภายใต้แผนการจัดซื้อที่ดินนอกเขตปฏิรูปที่ดินรวมทั้งสิ้นจำนวน 12 แปลงเนื้อที่ 183 ไร่แบ่งเป็นที่ในท้องที่ของอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายจำนวน 4 แปลงเนื้อที่ 106 ไร่แล้วก็ที่ดินในท้องที่ของอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมจำนวน 8 แปลงเนื้อที่ 77 ไร่ ทั้งนี้นะคะก็ให้ดำเนินการตามมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2552 ซึ่งเห็นชอบในหลักการแก้ไขปัญหาที่ดินให้แก่เกษตรกรสภาประชาชน 4 ภาคโดยให้สปก.จะซื้อที่ดินเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวจำนวนกว่า 1,800 ราย รายละไม่เกิน 15 ไร่ รวมกว่า 28,000 ไร่ ราคาไม่เกินไร่ละ 60,000 บาทเป็นเงินจำนวนประมาณ 1,700 ล้านบาทเพื่อที่จะนำมาจัดการให้แก่เกษตรกรเช่าซื้อมีระยะเวลาในการทำสัญญา 25 ปี ปลอดดอกเบี้ย 5 ปีแรกกำหนดชำระในปีที่ 5 ถึง 20 ปีที่ 6 ถึง 25 อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1 ของราคาที่ดินในการจัดซื้อค่ะ นายสิริวัฒน์ยังกล่าวด้วยนะคะว่านอกจากการกำหนดเขตปฏิรูปที่ดินในพื้นที่ดังกล่าวแล้วยังได้มีการอนุมัติให้จัดซื้อที่ดินในจังหวัดหนองคายและบุรีรัมย์รวมทั้งสิ้นจำนวน 18 แปลงที่ดิน 719 ไร่ตามแผนการจัดซื้อที่ดินที่มีราคาเกิน 1 เท่าครึ่งค่ะของราคาประเมินที่ดินแล้วก็แบ่งออกเป็นที่ดินในท้องที่ของอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายจำนวน 3 แปลงเนื้อที่ 101 ไร่และที่ดินในท้องที่ของอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์จำนวน 15 แปลงเนื้อที่ 618 ไร่โดยการดำเนินงานดังกล่าวเป็นไปตามระเบียบคปก.
ว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีและเงื่อนไขในการจัดหาที่ดินจัดที่ดินให้แก่กลุ่มเกษตรกรที่ได้รับความช่วยเหลือเรื่องของที่ดินทำกินตามมติครม.ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2553 ข้อ 13 วรรค 3 ค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่ราคาการส่งออกมันสำปะหลังนะคะนายกสมาคมมันสำปะหลังไทยก็คาดว่าการส่งออกมันสำปะหลังในปี 2556 จะใกล้เคียงกับปี 2555 นะคะทั้งทางด้านปริมาณแล้วก็มูลค่าส่วนด้านโครงการจำนำมันที่ผ่านมา 1 เดือนก็ได้แค่ 300,000 ตันค่ะผลพวงมาจากผลผลิตที่เพิ่งทยอยออกแล้วก็ราคาตลาดกับราคารับจำนำใกล้เคียงกันทำให้ไม่เกิดแรงจูงใจค่ะ นายเสรีเด่นวราลักษณ์นายกสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยคาดการมูลค่าการส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของไทยในปี 2555 ว่าจะขยายตัวเพิ่มขึ้นจากปี 2554 ที่ 10-15% ส่วนในปี 2556 เบื้องต้นคาดว่ามูลค่าการส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของไทยจะอยู่ในระดับใกล้เคียงกับปีนี้มีปัจจัยจากผลผลิตมันสำปะหลังที่ไม่ได้เพิ่มขึ้นโดยในปีการผลิต 2555/2556 ปริมาณผลผลิตหัวมันสดทั้งประเทศจะอยู่ที่ประมาณ 27.5 ล้านตันและราคาส่งออกโดยเฉลี่ยจะอยู่ในระดับใกล้เคียงกับปีนี้ ด้านนายสมศักดิ์วงศ์วัฒนสารรองผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้าหรืออคส.เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการเปิดรับจำนำมันสำปะหลังตามโครงการแทรกแซงตลาดมันสำปะหลังในปี 2555/2556 ว่าตั้งแต่เปิดรับจำนำมันเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2555 ที่ผ่านมาล่าสุดเกษตรกรนำหัวมันสดมาจำนำแล้วคิดเป็นมันเส้นปริมาณ 300,000 ตันจากเป้าหมายการรับจำนำมันสำปะหลังตามมติคณะรัฐมนตรี 10 ล้านตันแบ่งเป็นการแปรรูปเป็นมันเส้นและแป้งมัน 8.4 ล้านตันและนำไปใช้ในการผลิตเป็นเอทานอลอีก 1.6 ล้านตัน ทั้งนี้เกษตรกรนำมันสำปะหลังมาเข้าร่วมโครงการจำนำยังไม่มากนักส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากราคารับจำนำกับราคาตลาดไม่แตกต่างกันมากนักซึ่งการเปิดโครงการรับจำนำก็เพื่อต้องการพยุงราคามันไม่ให้ต่ำไปกว่านี้โดยราคาจำนำหัวมันสดอยู่ที่กิโลกรัมละ 2.65 บาท ที่เชื้อแป้ง 25% ขณะที่ราคาตลาดขณะนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ 2.60 บาท ถึง 2.63 บาท ส่วนผลผลิตมันสำปะหลังในปีนี้คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณกว่า 20-25 ล้านตัน สำหรับมันสำปะหลังจากโครงการรับจำนำปีก่อนนั้นขณะนี้ยังคงมีเหลือค้างโกดังราวกว่า 1 ล้านตันเป็นมันเส้นและเป็นแป้งมันอีกกว่า 500,000 ตันจากจำนำทั้งหมด 700,000 ตันคุณภาพยอมรับว่าทางกายภาพมีปัญหาสีอาจเปลี่ยนไปซึ่งคาดว่าทางรัฐบาลน่าจะมีนโยบายในการระบายออกไปในวิธีการต่างๆโดยที่ผ่านมามีการขายแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G ทั้งนี้โครงการแทรกแซงตลาดมันสำปะหลังในปี 2555/2556 2556 เริ่มเปิดโครงการล่าช้าจากเดิมที่ควรเปิดโครงการตั้งแต่เดือนตุลาคม 2555 แต่มาเริ่มโครงการได้จริงตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2555 ซึ่งเดิมกระทรวงพาณิชย์ตั้งเป้ารับจำนำ 15 ล้านตัน ใช้เงินทุนหมุนเวียนและเงินจ่ายขาด 1.5 หมื่นล้านบาท แต่คณะกรรมการกลั่นกรองไม่เห็นด้วย และให้ปรับลดปริมาณรับจำนำเหลือ 10 ล้านตัน เท่ากับปีก่อน ในวงเงินโครงการ 3.98 หมื่นล้านบาท
เกษตรธุรกิจวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการที่ชาวบ้านได้มีการนำต้นกัญชงนะคะ ไปแปรรูปเป็นสินค้าประเภทเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องนุ่มห่มค่ะ สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในจังหวัดเชียงใหม่ตกเดือนละ 50,000 บาทเลยทีเดียว ติดตามในเกษตรธุรกิจค่ะ
หลายพื้นที่ทั่วประเทศอากาศเริ่มหนาว หลายท่านคงกำลังมองหาเสื้อผ้าสำหรับกันหนาว หรือมอบเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลปีใหม่ให้กับคนที่คุณรัก เกษตรธุรกิจวันนี้จะพาไปเยี่ยมชมการดำเนินงานของกลุ่มธุรกิจแม่บ้าน เกษตรกรที่รวมตัวกันทำเสื้อผ้า เครื่องนุ่มห่ม จากใยของต้นกัญชงที่จังหวัดเชียงใหม่ ต้นกัญชงถือว่าเป็นพืชที่จัดอยู่ในกลุ่มพืชสารเสพติดให้โทษประเภทที่ 5 ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พุทธศักราช 2522 แต่ในอดีตผ้าจากใยกัญชงได้เคยถูกค้นพบว่าถูกใช้ห่อพระศพของพระนางคลีโอพัตรา นวลศรีพร้อมใจประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรห้วยทราย อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เล่าว่าผ้าจากใยกัญชงมีคุณสมบัติที่ดีสำหรับการสวมใส่ทั้งดับร้อนและคลายหนาวได้ ขั้นตอนการทำนั้นเริ่มแรกจะนำต้นกัญชงที่สั่งซื้อจากประเทศจีนที่มีอายุการปลูกประมาณ 3 เดือน ซึ่งยังจะไม่มีสารเสพติดนำไปแช่ในน้ำไหลให้สารสีเขียวและแปกตินที่ติดอยู่หลุดลอกเหลือแต่ส่วนของเส้นใยที่ต้องการจะใช้ จากนั้นก็นำมาผ่านกระบวนการที่เรียกว่าเตียว และนำมาปั่นได้ก่อนที่จะนำมาฟอกทำความสะอาด หลังจากนั้นก็สามารถนำมาทำเครื่องนุ่มห่มได้หลากหลายรูปแบบอาทิ ผ้าปูโต๊ะ ผ้าม่าน หมอน เสื้อ หมวก กระเป๋าแบบต่างๆ เมื่อเสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะนำมาต้มซัก แช่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ก่อนนำจัดจำหน่ายให้ผู้ที่สนใจเลือกซื้อเลือกหาได้ตามงานแสดงสินค้าต่างๆ หรือที่จะเป็นถนนคนเดินจังหวัดเชียงใหม่
จุดเด่นของใยกัญชงงานนี่นะครับ ก็คืองาน handmade 100%เพราะเป็นงานทำมือนะครับ แล้วก็มีจุดเด่นของวัตถุดิบ ก็คือให้ความอบอุ่น แล้วก็เย็นสบายบ่ยับยุยี่บ่อมกลิ่นครับ คือช่วงหนาวนี่ก็จะมีหมวกผ้าพันคอ และก็ เสื้อกั๊กนี่นะครับ มีผอ.ศูนย์วิทยาศาสตร์ที่ส่งเสริมในด้านการปลูกกัญชงไปอังกฤษ ป้าก็บอกว่าเนี่ยทำเสื้อกั๊กให้ใส่แล้วก็เอาไปใส่เลยนะ ถ้าใส่แล้วปิ๊กมาบอกสรรพคุณใยกัญชงผอ.ก็กลับมาบอกว่าอังกฤษเมืองหนาว กลายเป็นว่าใส่เชิ้ตตัวนึงแล้วก็กัญชงแล้วก็เสื้อโค้ทตัวเดียวก็อุ่นแล้วครับ
สำหรับการทำงานของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรห้วยทรายนั้นได้รับการสนับสนุนเงินทุนจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.สาขาแม่ริมโดยสมาชิกที่ร่วมอยู่ในกลุ่มแม่บ้านนั้นส่วนใหญ่จะเป็นแม่บ้านและผู้สูงอายุประมาณ70คนที่นำเอาเวลาว่างมาผลิตสินค้าเพื่อเป็นรายได้เสริมซึ่งในแต่ละคนก็จะมีความถนัดแตกต่างกันไป
ครับผมตอนนี้กำลังถักอะไรอยู่ครับผม
ถักหมวกครับผม
อันนี้ เริ่มถักผ้าจากใยกัญชงมานานยังครับผม
ประมาณ22ปีครับ
22 ปีแล้วนะครับผมครับผมส่วนใหญ่เลยที่ถักกันเนี่ยจะมีอะไรบ้างในกลุ่มของเรา
ครับ มีหมวก มีกระเป๋า มีกระโปรง มีกางเกง มีเสื้อแขนยาวแขนสั้น
อืมครับผมแต่แล้วแต่ทีนี้คือที่ถนัดที่สุดตอนนี้คืออะไรครับของคุณพี่เอง
ได้ทุกอย่างเลยครับผม
ได้ทุกอย่างเลยครับผมถ้าเป็นหมวกครับวันหนึ่งเราได้ประมาณกี่ชิ้นครับผม
ครับ 2ชิ้นครับผม
อืมครับผมตรงนี้เราก็คือถือเป็นการใช้เวลาว่าง
ครับ
อืมครับผมแล้วส่วนตรงนี้เองนี่เป็นรายได้ที่ได้มานี่สามารถเราเอาไปช่วยอะไรได้บ้าง
ซื้อของใช้จ่ายในบ้านนะครับ
อืมถือว่าเป็นรายได้เสริม
ครับผม
อืมครับผม
ปัจจุบันสินค้าจากผ้าใยกัญชงได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะจากประเทศญี่ปุ่นที่มียอดสั่งซื้อทุกๆเดือนอีกทั้งยังเป็นสินค้าโอท็อป4ดาวสามารถสร้างรายได้ให้กับกลุ่มแม่บ้านเดือนละ 30,000 ถึง 50,000 บาทสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์จากใยกัญชงสามารถติดต่อสอบถามได้ที่คุณนวลศรีพร้อมใจเบอร์โทรศัพท์ 081-289-4744 เรวัตถิ่นประวัติถ่ายภาพทีมข่าว K-Station รายงาน
ค่ะ
ค่ะ จากภาคเหนือมาภาคอีสานกันบ้างค่ะเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากจังหวัดบุรีรัมย์ก็จัดงานวันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาตินะคะ
ค่ะ
ขณะที่บรรยากาศการซื้อของขวัญในจังหวัดสุรินทร์ก็เงียบเหงาค่ะ ทั้งหมดนี้ติดตามจากเกษตรทั่วไทยค่ะ
บรรยากาศการซื้อของขวัญของชาวสุรินทร์เพื่อเป็นของขวัญช่วงเทศกาลปีใหม่ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆมีการจัดกระเช้าสินค้าเพื่อสุขภาพอย่างคึกคักแต่ยอดการจำหน่ายกลับลดลงกว่าปีที่ผ่านมาด้านกิฟต์ช็อปของขวัญของชำร่วยกลับบูมสะพัดผู้ค้าโอดเศรษฐกิจแย่ค่าครองชีพสูงกระทบกำลังซื้อลดลง เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 7 จัดงานวันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติประจำปี 2555 เพื่อสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่มีต่อการอนุรักษ์สัตว์ป่าทั้งยังปลูกฝังเยาวชนให้มีจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์สัตว์ป่าและทรัพยากรธรรมชาติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานเปิดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอษาธิราชเนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศิริราชพระวรชายาเพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาด้านการผลิตทางการเกษตรพร้อมมอบพันธุ์ปลาพันธุ์พืชให้แก่ผู้นำชุมชนเพื่อไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านมีการเปิดคลินิกพืชคลินิกดินคลินิกสัตว์ให้บริการพี่น้องประชาชนชาวเกษตรกร
พักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามการหาวิธีทางในการลดก๊าซเรือนกระจกในภาคการเกษตรกันค่ะ
ค่ะ